เรียกมาต่อนกนะครับ เป็นไงล่ะ ดูนะ ปากกา เห็นมอเตอร์ไซค์นะครับผม สังยาแล้วก็ สำลงหลอกอ่ะ โอ้ พระเจ้า แต่ปลาลานเย็นน้อย เห็นขนไหม โดนขนนะครับผม ไม่ได้เป็นตัวนะครับ ตรงไหนสัก ตัวหน่อยก็ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ตัวหนึ่งนะครับ ใช่ใช่ใช่ จัดไป นี่ได้แล้วได้แล้ว ขอละ นี่นี่ นี่ได้สองตัวแล้วนะครับ สุดยอด แม่นมากนะครับ มาต่อนกนะครับ ใช้เสียงนกเข้านะครับผม เดี๋ยวพาไปเก็บนะแห่งสำนักนะตัวผู้เต้าตัวหนักจ้ะ ดู ได้ อืมนี่ ตัว สองตัวเลยนะครับ เมื่อกี้ยังตัวหนึ่งตรงนั้นฮะแต่โดน น่าจะโดนส่วนที่ ไม่ตายนะครับก็เลย เป็นหนีแล้วนะครับ นี่ได้สองตัว สุดยอด เราเดินมาเห็นตัวอ้นนะครับ ที่ใช้นะครับผม อยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหรือไม่นะครับ ตัวอ้นนะครับผม เราเรียกว่าตัวต้นตัวอ้นนะครับ ใช้ pcp นะ
来了，都给，对了给，นี่ นี่ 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 เฮ้ย cho lại kia เฮ้ย นี่ อืม ตัวkia เฮ้ย ตัวตัว中的大，可是只能太，เฮ้ย 老哥嘞，嗯。嗯，你得多少点？那高些，哎，都忙哦，什么米好那都，嗯，哈大，他那不就多了，这不就啥，带东去，来给，来都都要呀，嗯，多少面，哎呀，还得点。
咦，nhiều chỉ nó lo chứ nhiều mà ê đi nào thế tiếng nó có chỗ này tiếng tế bé thì tế chọn rồi này nó chắc cậu chia này. ผมไม่ใช่คนไทยนะแต่พี่ชายก็ถ่ายได้นะครับผม เมื่อกี้ที่เราต่อได้นะตัวใหญ่มากนะครับผม โอ้ นี่คือตัว นกคุ้มนะเป็นนกคุ้มไม่ใช่นกคุ้มนะจะเป็นตัวตัวยัวนะครับ นี่เราก็ ไปไปเปหรือว่าไป เอาสิ้นงัวมานะครับผม ซึ่งงัวตัวใหญ่มากเลยฮะอยู่ตรงนั้นนะครับ งัวไม่ยอมมาแล้วก็เลยไปจำเป็นต้อง เอางัวมาแบบนี้นะครับ เมื่อกี้พี่ชาย
มาแน่แน่แน่
พี่ชาย
เอา
ยังได้
จับอันนี้
ตัวอ้นนะครับ โอ้ สุดยอด ได้สีตัวนะครับยังนกสองตัวอยู่บล็อกรถนะครับไม่ได้เอาออกมานะอยู่ที่มอเตอร์ไซค์บล็อกบล็อกรถมอเตอร์ไซค์นะ เอาสองตัวใหญ่ออกมาให้ดูนะครับผม pcp นะครับ ได้สี่ตัวเลยนะครับผม ตัวอ้นอ้นสีฟ้านะครับใหญ่ใหญ่นะ โอ้ตัวแม่